โอเคนะครับ อันนี้เป็นยกแรกนะครับสำหรับซ้ายมือนะครับ ไม้
ขวาขวาข้างขวาพี่
ขวามือก็จะเป็น
โอเคจับมือกันครับผม
ซับนะครับ เอาละครับ ยกแรก มาดูนะครับ
คู่เลยข้อแรกครับผมอันนี้ center
ซับนี่ก็จะ จุดแข็งนะครับ ก็คือนิ้วแบบข้อมือครับแข็งมาก ไม้นี่ก็แรงระเบิดแรงมากครับ
นิ่งทั้งคู่นะครับ
เอาละครับ โอ้โห ยกแรกก็สแต็ปไปแล้วครับ สแต็ปทันทีครับ ไม่ต้องไปนวดเลยครับ
ล่าง
อันนี้ก็เป็นยกแรกนะครับ สแต็ปแมท นักกีฬาก็จะจับมือกันก่อนนะครับ ถ้าจับไม่ได้กรรมการก็จะจับให้
นิ่งนะครับ center แล้วนะนิ่งทั้งคู่
โอเคครับ ไปแล้วครับ ยกแรก โอ้โห ซับตบไปได้นะครับ ยกแรกเป็นของซับนะครับ ผมสแต็ปแมท
หลุดไหมพี่เมื่อกี้หลุดไหม
มันหลุดแบบไปอย่างนี้เลยอ่ะ
เบาะหลุดไหม
ศอกศอกมันตกสไลด์แต่ว่ามันก็ไปอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย คือมันไม่ได้แบบหลุดออกจากเบาะแต่ว่าเบาะมันติดอย่างเงี้ย
ไงวะเดี๋ยว เครื่องหนักโอเคงั้นฟาววันฟาว
โอเคครับ ยกแรกเป็นฟาวศอกหลุดนะครับ เอ่อ มีน้องเขาถามนะว่าเสื้อทีมสีขาวหาซื้อได้ที่ไหน อ่า เสื้อทีมสีขาวนี่ เดี๋ยวติดต่อมาทางเพจก็ได้นะครับ เพจงัดข้อให้เส้นจมนะครับ
เออนะครับ
เป็นเสื้อโลโก้ เอาละครับ ยกแรกแล้วครับ ยังไงครับ โอ้ย โอ้ย ไม้ได้ไปนะครับ ยกที่หนึ่ง เอาว่ะ
มาเดือดแล้วโคนเอาแล้ว
เอาแล้ว ยกแรก
ไอรอนไม้ไอรอนไม้
ไอรอนไม้ได้ไปนะครับ
กลัวเปลี่ยนฉายา
ยกแรกไม้ได้ไปนะครับ สูสีครับผม
จับมือกันเลยครับผม
ซับต่อ น้ำหนักให้
Next time, two weeks. But
เออโอเคแล้วมือเอวทั้งคู่เลย
สองอาทิตย์ครับ
โอเคนิ่งนะครับไม้นิดนึงพี่ข้อมือ
ครับยกที่สองนะครับ
นิดนึง นิ่งนะครับ
อืม สเต็ปมา
นี่มีสองมุม
he said he'll come back in two weeks, so that's good. Yeah.
เมื่อกี้ก็มีฝรั่งเขามาถามนะครับ
โอ้ย ล่างกับบนครับผม โอเค
ครับสำหรับยกที่สองนะครับ ระหว่างซับกับไม้นะครับ ซ้ายมือก็เป็นซับนะครับ ขวามือก็จะเป็นไม้นะครับ ยกที่สอง strap match นะครับ ยกแรกไม้ชนะไปได้
โอเคแล้วนิ่งนะครับ
เอาละครับ โกไปแล้ว อือหือ อือหือ ยังไงครับ ลงไหมครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับ
โอ้
อืม
ฝั่งโน้นช่วยดูส่องหน่อยนะ ผมมองไม่เห็น
ยกสองนี่นานครับ เบาะเบาะ เอาละครับ
โว้
เอาละครับ
โว้โว้โว้
โมเมนตัมเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ซับเสียเปรียบนะครับ เรียบร้อยครับ สองศูนย์ครับผม
โอ้
สวยงาม โอ้โห เดือดมากครับ
มัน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 
ยกเมื่อกี้มันครับ ยกเมื่อกี้มันครับ
ถ้าพี่ไม้ได้อีกยกหนึ่งนี่คือจบแล้วนะ
เอาละครับ ทีนี้เราจะ ให้ซับแก้เกมยังไง ยกสามครับ
ถ้าพี่ไม้ชนะยกนี้คือจบคือชนะเลยแต่ถ้าพี่แก้เกมได้ยังมียกรันต่อไป
ถ้าไม้ชนะก็จะจบเลยนะครับ
They're pretty strong team, huh?
กำมือครับผม มีแรงมีกำเลยสัตว์ไม่ได้งัดแบบ
Hmm?
อย่างนี้มานานสัตว์อะแบบ
Yeah, yeah, yeah.
นะครับ ยกสามนะครับ
นิ่งนะครับ
ไม้นำไปแล้วสองศูนย์ ยังไงครับ โอ้ strap match เอาละครับ สำหรับยกสาม strap match นะครับ
เต็มที่สู้เต็มที่สู้
ไม้ ไม้นำไปแล้วสองศูนย์
ชนะคือยกสุดท้ายของพี่แต่ถ้าพี่ชนะ ยังแก้เกมขึ้นมาได้อีก โอเค เหนื่อยไหม
เอาละครับ
โอเค
ยกที่สาม
นิ่งนะครับได้โอเคแล้วนิ่ง
เอ้ย เอ้ย นิดเดียว ลงแล้ว
ว้าว
เอาละครับ สองหนึ่ง
เฮ้ย
เอาละครับ ซับมีแต้มขึ้นมาแล้วครับ อีกยกหนึ่งของไม้
งัดด้วยครับ
ป๋าบอกว่างัดด้วยครับ แสนบอกว่าไปด้วยครับ
เอ๊
ครับ อันนี้ก็สำหรับยกที่สี่นะครับ
จะ step เลยไหม
ตอนนี้ไม้นำซับอยู่หนึ่ง แต้มนะครับ ก็จะเป็นสองหนึ่งนะครับ
step เลยนะครับ อันนี้
ไม้นำขึ้นมาสองศูนย์นะครับ แล้วก็ ต่อด้วยซับอีกหนึ่งนะครับ ตีขึ้นมา
พี่ไมค์เขาซุ่มซ้อมไหม อุ้ยนะ เริ่มแข็งเลย
ยกที่สี่ก็ตกลงเอาสแต็ปกันเลยนะครับ ไม่ต้องไป
จะได้ไม่เสียเวลา
เสียเวลานะครับ เดี๋ยวจบคู่นี้ผมจะหยุดทำการไลฟ์ใน TikTok แล้วนะครับ เมื่อยมือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพากใน เดี๋ยวผมจะไปพากในไลฟ์สดของอิ่มซังนะครับ เอาละครับ โอ้โหทรัพย์ชนะในยกที่สี่นะครับทำให้ตีตื้นขึ้นมาเป็น สองสอง นะครับ
แรงปลายว่ะ
ต่อไปยกตัดสินนะครับ โอ้โห
แรงปลายมากเลย
แรงปลายว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการหยุดก่อนนะครับ ฝนตก
Dad, you all right?
อ่ะยกสุดท้ายมา
It's raining, right?
โอเค จบครับผม ทรัพย์ชนะไปได้ สามสอง นะครับ เดี๋ยวเราพักก่อน